ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่น่าสนใจอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของหัวเข่านี่แหละนะครับว่ามันจะมี การออกกำลังกายแบบไหนนะครับที่เป็นข้อควรระวังหรือไม่ควรทำนะครับในผู้ป่วยหรือในคนที่อายุมากกว่า 60 ปี โดยมีจุดมุ่งหมายว่าพยายามที่จะชะลอข้อเข่าไม่ให้เสื่อมเร็วแล้วก็ พยายามชะลอความสึกของ กระดูกอ่อนนะครับแล้วก็ลดการทำลายของตัวเส้นเอ็นต่างๆที่อยู่รอบๆเข่าโดยเฉพาะ หัวกระดูกต่างๆนะครับแล้วก็ป้องกันเรื่องของการกระแทกนะหรือว่าเป็นการแตกร้าวของ โครงสร้างต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ 4-5 ท่าออกกำลังกายที่ไม่ควรที่จะทำนะครับ อย่างท่าแรกก็คือว่าท่าสควอตที่แบบลึกๆย่อเข่าเลยครับ อันนี้คือลึกเกินไปนะครับย่อมากไปท่านี้ มันจะทำให้ ข้อกระดูกนะครับก็คือมีการสึกกร่อนมากๆแล้วก็เกินธรรมชาตินะครับของการงอของข้อเข่าเพราะฉะนั้นการสควอตที่ดีเนี่ยคือย่อนิดเดียวครับย่อนิดเดียวประมาณนี้นะครับแต่ระวังล้มแล้วก็เอาขึ้น นะครับในการที่ย่อเข้าไปเนี่ยนะครับให้นับ6วินาทีพอ1 2 3 4 5 6ขึ้นประมาณนี้นะครับให้ทำสัก60ครั้งก็ได้อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับแต่การย่อเข้าไปสุดๆเนี่ย ไม่ควรทำอย่างท่าแรกๆเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นท่าที่1นะครับ ท่าที่2ท่านี้นี่ถือว่าเป็นอันตรายอย่างมากเลยนะครับเขาเรียกว่าท่าลันจ์ท่าทุนี้มันก็คือเดี๋ยวลองทำดูนะครับย่อเข่าลงไปปึ๊บ แล้วก็ลุกขึ้นท่านี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าในคนอายุน้อยเนี่ยเขาต้องการให้กล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงนะครับแต่ปัญหาคือว่ามันทำให้เกิดความตึงเครียดนะครับและน้ำหนักเนี่ยมันจะลงไปที่ข้อเข่ามากเกินไปนะครับอันนี้ห้ามทำเด็ดขาดในผู้ป่วยหรือในคนที่อายุมากกว่า60ปีนะครับ ท่าที่3ที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับในการออกกำลังนะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็น High Impact Jumping Exercise คือท่ากระโดดย่อเข่านะครับลองทำดูครับลึกๆอันนี้ห้ามทำกระโดดอีกทีครับมันเป็นการทำให้เกิดการปริหรือฉีกขาดนะครับแล้วก็ ทำให้สูญเสียความยืดหยุ่นของเส้นเอ็นอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็ทำให้มีการแตกหรือร้าวหรือการบดของสึกของไอ้เจ้ากระดูก อ่อนนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เส้นเอ็นไขว้เนี่ยเกิดการฉีกขาดได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายก็คือว่าการวิ่งบนพื้นแข็งนะครับสมมติว่าเราไปวิ่งบนจ็อกกิ้งเนี่ยนะครับแล้วเราก็เลือกรองเท้าวิ่งอย่างดีเลยปรากฏว่าพื้นที่เราวิ่งเนี่ยมันไม่เหมาะกับ การวิ่งในวัยของเราเนี่ยนะครับก็เพราะว่าในก้าวแต่ละวิ่งเนี่ยนะบนพื้นแข็งเนี่ย พื้นแข็งๆเนี่ยทำให้ น้ำหนักเราเนี่ยมันลงไป กระแทกที่ข้อเข่าเนี่ยในแต่ละก้าวเนี่ย5เท่านะครับสมมติว่า แทนที่จะ พื้นนุ่มๆเนี่ยการแรงกระแทกเนี่ยมันน้อย แต่ถ้าเกิดว่าบนพื้นที่แข็งเนี่ย น้ำหนักที่ไปกระแทกเข่าในแต่ละข้างที่ลงเนี่ยมากถึงได้ 5 เท่าด้วยกันทำให้เจ้าตัวกระดูกอ่อนนะครับที่ เป็นหมอนรองกระดูกหัวเข่าเนี่ยมันบางแล้วก็เกิดการเสียดสีนะครับ ก็ทำให้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมได้อย่างเร็วด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือสรุปคร่าวๆนะครับประมาณ 3-4 ท่าออกกำลังกายที่ไม่ควรที่จะทำในคนอายุมากกว่า 60 ปีครับ